ท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับช่องรัศมีไทยศรีสะเกษนะครับ จะมานำเสนอในเรื่องของประเพณี เดือนหกนะครับ ก็คือ เลี้ยงปู่ตา นะครับ ของหมู่บ้านเฮาถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญที่ได้สินำเสนอเพื่อให้ลูกหลานเฮาได้ฮู้ว่าบุญเลี้ยงปู่ตานี่คืออีหยัง นะครับเพราะว่า เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับ หลายคนก็ยังบ่ฮู้ว่าพ่อแม่ไปทุกปีไปเลี้ยงปู่ตาไปเลี้ยงอีหยังเพื่ออีหยังนะครับ อันนี้ก็ มื้อนี้นะครับสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งว่า ประเพณีเลี้ยงปู่ตาบุญเดือนหก เดือนหกมื้อหกค่ำนะครับตามสถานการณ์โควิด-19 ที่กำลัง ระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ว่า ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญที่เราต้องทำทุกๆปีนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชม ตามไปเลยครับไป ครับจะเป็นบรรยากาศ <coughs> บุญ เดือนหก นะครับเลี้ยงปู่ตา บุญเดือน ค้าง ขึ้น เดือนหกมื้อหกค่ำนะครับ เป็นมื้อสำคัญ ทาง ประเพณีนะครับ มีการเลี้ยงปู่ตา นะครับในสถานการณ์โควิด นะครับมื้อนี้พี่น้องก็มาหลาย พอสมควรนะครับ มองนี้นะครับเป็น ศาลปู่ตา นะครับศาลปู่ตาที่ พี่น้องชาวบ้านประชาชนทั้งสองหมู่นะครับที่ให้ความเคารพ นับถือนั่นก็คือท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่สุบิน นะครับที่ เป็นผู้ใหญ่หมู่ที่8นะครับ มาเป็นประธานนะครับในการเลี้ยง ปู่ตานะครับภูมิบ้านที่หมู่บ้านชุมชนเราเคารพนับถือนะครับมื้อนี้พี่น้องมาหลาย พอประมาณนะมาหลายพอประมาณโดยสถานการณ์ โควิด-19 นะครับพี่น้องก็มาร่วม บุญเดือนหกมื้อหกค่ำนะครับ มีการเลี้ยงปู่ตา คำว่าปู่ตาคือ ภูมิ บ้านนะครับที่พี่น้องเคารพนับถือ นะครับก็จะมีเลี้ยงอยู่สองครั้ง นะครับ ต่อปีก็คือเดือน3มื้อ3ค่ำครับเลี้ยงไข่นะครับ ในเดือน3มื้อ3ค่ำนะครับสิเอาไข่ นะครับ มาเลี้ยง มา เสี่ยงทายนะครับ ในเดือน3ส่วนมื้อนี้นะครับ เดือน6มื้อ6ค่ำก็สิเป็นในเรื่องของ นำเอาไก่นะครับไก่ ก็จะมีส่วนหัวส่วนข้อ ส่วน ตับไต แข้งขานะครับใส่ นะครับ มานำมา เลี้ยงปู่ตานะครับเพื่อเสี่ยงทาย ขอฟ้าขอฝนก่อนที่ ลง เฮ็ดนา นะครับเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณี นะครับก็จะมี บั้งไฟนะครับบั้งไฟที่พี่น้องมา จุดฉลองนะครับ ปู่ตานะครับ ถือว่า เป็นประเพณีที่สำคัญ นะครับ ให้เขาเบิ่งใกล้ๆนะครับ มีบั้งไฟนะครับมีบั้งไฟนะครับหลายหลายบั้งนะครับมีบั้งไฟหลายบั้ง แล้วก็มี สำคัญเลยนะครับก็คือ บ่ได้ไลฟ์สดดอก ถ่ายไว้แต่เบิ่งซื่อๆ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่
มี ผู้นำชุมชนนะครับก็คือบ้านเฮาใช้คำว่า กว้านข้าวจ้ำนะครับกว้านข้าวจ้ำนี่ก็คือ ปราชญ์นะครับปราชญ์ชาวบ้านนะครับมื้อนี้ บ้านเฮาก็คือท่านจำนงนะครับ พูนสวัสดิ์เป็น ปราชญ์ชาวบ้านนะครับที่มีความรู้ความสามารถที่พี่น้องเคารพนับถือนะครับเป็น ผู้นำทางตัวแทนของพี่น้องชาวบ้านนะครับในการเซ่นไหว้เจ้าปู่ตานะครับในมื้อนี้ นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนี่ ส่วนที่พี่น้องเขาต้อง นำมาเลี้ยงนะครับก็คือมีไก่นะครับตามที่ได้แจ้งไปแล้วไก่มี หมากสองคำหญ้าสองกอกนะครับแล้วก็ ไก่น่ะคือเพื่อสิมา เสี่ยงไข่เสี่ยงข้างนะครับเสี่ยงข้างว่า ความดูแลความสมบูรณ์ของ ความเป็นอยู่ของพี่น้องชุมชนเฮานะครับสิเป็นอย่างไรตอนนี้ก็เริ่มพิธีนะครับเชิญ
มื้อนี้วันที่6ขึ้น6ค่ำเดือน6พ.ศ. 2565ถึงเวลาเคยเลี้ยงเคยมาถวายให้ย่าปู่สันของหวานของข้าวเช่นเป็นไก่เป็น หวานยาทานางเป็นเหล้า ยา ของหวานน้ำหวานมีนมเนย
โทษเด้อ
นะครับบัดนี้มื้อนี้ก็มีบั้งไฟมาจากบั้ง
โอ้หลาย ละหางละหาง
เฮือนละหางเฮือนละหาง ฉะนั้นก็มาแจ้งอีปู่ให้ทราบ
ผู้อยากสองหางก็ยังมี
บ้านก็มาทุกครอบครัว
ผู้อยากมีสองหางก็ยังบอก
มีไก่ เสียงไข่เสียงข้างบอกย่าปู่
บอกมวนก็เป็นจังซั่นแหละ
ย่าปู่ก็คงอาสิอื้อซ่าละมื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งนี่อื้อซ่า เราสามขวดน้ำส้มน้ำหวาน มาเลี้ยงอีปู่ให้ก็ขอให้อีปู่จงรักษาลูกรักษาหลานรักษาหมู่บ้านหมู่8 12เบิดทุกครอบครัวให้มีความสุขความเจริญเลย ปลอดตลอดปลอดภัยปราศจากโควิดไล่ออกนี้เลยเด้อบาดนี้ หนีไปใกล้ใกล้ฟ้าฝนชลท่าก็ให้ตกถูกต้องตามฤดูกาลซึ่งมื้อนี้เป็นครึ้มครึ้มครึ้มถือว่าเป็น มื้อที่ซุ่มเย็น มื้อนี้ซุ่มเย็นดีเลยมื้อนี้ ต่อไปก็มันฤดูกาลเดือน 6นี่ก็จะได้เริ่มหว่านข้าวหว่านน้ำ ขอให้อีปู่นี่จงสอดส่องดูแลลูกหลาน เอาฝนมาตกอย่าให้มันลมมาเด้อย่าให้ลมแห้ง ลมธรรมดาธรรมชาติอย่าให้ลมปั่นลมป่วนมาหมู่บ้าน หมู่8หมู่12นี่ให้อยู่ดีมีสุข ให้กวาดออกนี้สิ่งที่อันตรายเลยบัดนี้ฉะนั้นจะมอบให้อันนี้ย่าปู่นี่สัน อันนี้ข้าวสันไก่ตับไก่สันเหล้าสันญาติพี่น้องที่เอามาถวายย่าปู่มื้อนี้ให้กินอิ่มหนำสำราญได้บัดนี้
ฝนมันมีดอกคุหัวคุหัว ฝนมันตกแล้วฝนมันตกฝนมันตกแล้วมันหัวมันตกแล้ว
เอาขอบังพื้นบังไฟข้อก่อน
เอาไฟออกก่อน
ครับมันก็เป็น ปราชญ์นะครับเป็นตัวแทนของพี่น้อง นะครับได้ นำพี่น้องทำพิธีในการ ไหว้ในการบวงสรวงของ เจ้าปู่ตาของหมู่บ้านชุมชนเฮาก็ถือว่า ในการกล่าวคำนะครับ การแล้วเสร็จนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการ เสี่ยงทายนะครับเสี่ยงทาย ในเรื่องของเสี่ยง คางไก่นะครับว่า พี่น้องเฮา สิมีความอยู่เย็นเป็นสุข นะครับแล้วก็มีฟ้ามีฝนดีนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิมีการเสี่ยงไข่นะครับโอ้เสี่ยงไก่นะครับเสี่ยงคางนะครับ
เอาให้เราสันใจเย็นๆกัน
ให้ย่าปู่เพิ่นฉันก่อน ให้ย่าปู่เพิ่นฉันก่อนจักหน่อยหนึง
เอาจังคอยเสียง
มื้อนี้มีบั้งไฟนะครับของพี่น้องลูกหลานเฮามาหลายด้วยสถานการณ์โควิด ค่ายบั้งไฟใหญ่ๆบ่ได้เปิดนะครับ
บักทองครับบักทองครับ
มาฉลองหลาย
ครับบักทองครับ
โอ้บ่าวทองบ่
ครับบ่าวทอง
บ่าวทองก็มาร่วมด้วย เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เจ้าปู่นะครับกำลังฉันอยู่นะครับ พี่น้องเฮาก็รอนิดนึงนะครับเบิ่ง
ต้องรอนิดนึงนะรอเรื่อยๆไป
ความเชื่อความสบายใจของหมู่บ้านชุมชนเนาะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญความรักความสามัคคีนะครับของพี่น้องไทบ้านเฮานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เฮาอนุรักษ์ รักษาไว้นะครับ ถือว่าเป็น วัฒนธรรมเป็นประเพณีนะครับ อันดีงามของหมู่บ้านชุมชนเฮา พี่น้องสองหมู่นะครับ ก็ ในความจำเป็นนะครับสำคัญนะครับก็คือพี่น้องทุกครอบครัวนะครับ ทุกครอบครัวเลยนะครับต้องมาร่วม เลี้ยงบุญปู่ตาถือว่าเป็นประเพณีใหญ่ประเพณีที่สำคัญ สองหมู่นี่บ้านประชานี่ก็สองหมู่นี่ก็ประมาณ 80 กว่าหลังคานะครับ บ้านบ่หลายหลังคานะครับ แต่ว่าความห่างความใหญ่หลายคันแม่นว่าย่างหุ่มนี่สองหมู่นี่ เบิดมื้อนะครับ ก็เลยได้แยกหมู่บ้านนะครับ คือเป็นข้อมูลของหมู่บ้านชุมชนนะครับ ที่จะนำเสนอให้ท่าน ผู้ชมเฮาได้รับทราบในเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีนะครับ เลี้ยงปู่ตาบุญ เดือนหกนะครับ ประเพณีเดือนหก เบิ่งเด้อบ่าวทองเด้อ
อ้าวเบิ่ง เด้อบาด ไปข้างของไผ
ผัวไผเมียมันเด้อ
มื้อนี้พี่น้องก็สิไป เบิ่งโอ้ใหญ่โอ้ได้ ของใหญ่เดี๋ยวก็ สิไป ปอกเบิ่ง คางไก่นะครับที่สมบูรณ์นะครับผมว่าของท่านผู้ใหญ่เพิ่นนี่สุดยอดเด้ทุกๆปีนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่ละคนก็สิบ่คือกันนะครับ เป็นการเสี่ยง นะครับ เป็นการเสี่ยงว่าความสมบูรณ์ในครัวเรือนความเป็น อยู่เฮาสิมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ เดี๋ยวพี่น้องกำลังไป ปอกอยู่นะครับ ไปปอก แล้วก็สิเอามาให้ ยาพ่อกวนข้าวจ้ำนะครับปาดชาวบ้านเฮาได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดแน่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่น้องก็ไปปอกอยู่นะครับ ปอกหม่องคางไก่นะครับหม่องคางไก่ เป็นจั่งใด <laughs> นะครับ ในการเสี่ยงแล้วนะครับ ก็สิมาปอกเบิ่งนะครับว่า
เสี่ยงคาง
คางไก่นะครับ
งามบ่
เอาเว้าให้พี่น้องฟังนำแหน่ อันนี้ว่าเป็นจั่งใดแหน่ จั่งได้มา
แต่ในเสี่ยงเบิ่งคางนี่ ให้ครอบครัวอยู่ดีสมบูรณ์
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
ประมาณ
ว่าคางงามก็งามเท่านั้นเอง
บ่ได้ละทางกลาง
แม่นมัน
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ลูกหลานเฮาบางเทื่อบ่ฮู้เด้ว่าเลี้ยงปู่ตาคืออิหยัง อันนี้
ต่อไปสิบ่ฮู้
พ่อผู้ใหญ่เด้นี่ มาบอกกับท่านพ่อผู้ใหญ่ว่าเป็นจั่งใดแหน่
เป็นจั่งใด
คางไก่ของเพิ่น
มา อันเบิ่งเสี่ยงเบิ่งว่าครอบครัวสิเป็นจั่งใด แล้วก็ให้ดีให้งาม ให้ลองกอง อันมันเป็นนำคางไก่คางกาไก่ม่วนให้ดี
นี่คือ วัฒนธรรมประเพณีนะครับ ของหมู่บ้านชุมชน
ของหมู่บ้านชุมชน
ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ละครอบครัวทุกครอบครัวต้องมาร่วมนะครับ คันบ่มาร่วมนี่ถือว่าพลาดนะครับ ปีนั้นๆ นะครับ
ถึงฤดูเดือน 6 มาก็มาเลี้ยงกันซุปีซุปี เป็นของจิตใจของชุมชน จิตใจของหมู่บ้าน
แม่นครับ
อยู่ในนี้
นี่คือสิ่งที่
เอาออกให้แน่เว้ยน้องมัน นี่
ออกให้ข่อยบ่ทันได้
<laughs> ครับ พี่น้องแต่ละคนนะครับ มาปอกนะครับ มาลอกออกนะครับว่า
โอ้ย หยังเนาะ
ของไอ้อ้วนนี่ทรงคือสิงามของเพิ่นอยู่ได้นี่
เป็นตาได้เมียน้อยของเพิ่นอยู่
<laughs> ได้เมียใหญ่ ได้เมียใหญ่ บ่แม่นเมียน้อย ของท่านผู้ใหญ่
ผู้นำชุมชนนี่
ท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่สุบินนะครับ ปอกแล้วเรียบร้อย โอ้ บ่นี้ของแฮงแล้วก็สุดยอดนำอีก เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งว่าเนี่ย พ่อใหญ่กวนข้าวจ้ำเพิ่นสิเอาไปให้ เฮือไปให้เบิ่ง เพิ่นเบิ่งแล้วบ่
ยัง ยังครับ ยังครับ
เดี๋ยวไป โอ้ แต่ว่าตามเบิ่งแล้วนี่งามแฮงนะครับ งามแฮง คือเพิ่นนี่มีความสมบูรณ์แฮงเด้ สมบูรณ์ทั้งครอบครัวนะครับ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานในสภาวะครอบครัวนะครับ ถือว่าเป็น แล้วก็เบิ่งกับคางไก่เพิ่นน่ะ ก็ถือว่าองค์ประกอบดีนะครับ องค์ประกอบดี ดีมากๆ นะครับ ไปให้พ่อพรานกวนข้าวจ้ำเพิ่นเบิ่ง สภาพพื้นที่นะครับ ถือว่ารวมๆ แล้วถือว่าดีนะครับ
ของเพิ่นก้ม ของเพิ่นก้มงามวะ
ก็มีการเอามาให้
ของเพิ่นก็ก้มงาม
ปราชญ์นะครับ ผู้เพิ่นเป็นตัวแทนของพี่น้องนะครับ ทำพิธีได้เบิ่งว่า ได้เบิ่งได้ถ่ายให้ฟัง ให้ลูกให้หลานเฮาได้สบายใจนะครับ ในเรื่องของหลังจากที่เฮาเสี่ยงทายนะครับ ว่าให้เพิ่นเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ นี่คือวัฒนธรรมประเพณีของหมู่บ้านชุมชนเฮา
ของไผของโตบ่จ้อยน่ะ ทำนองเดียวกันเลยกับของเฮาน่ะ
ของยายเป้า เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิให้หว่านข้าวจ้ำ หรือว่าปราชญ์ชุมชนเฮานะครับ ได้เบิ่งนะครับ ถ้าเบิ่งไปพร้อมๆ กันนะครับ
ของเจ้า
โทษด้วยก่อนนะ
ไปหัวหน้า
ก็ดีแล้วเนาะ
ดี ดี ของเจ้ากับของข่อย
ซี่นี่เขาว่าคนซื่อเลย
เห็นบ่นี่ เบิ่งนำนี่ ของเจ้าของข่อยสามข้างนำกัน
ผู้ใหญ่บ้านก็ดีคือกันเด้อ
เออ งาม งาม งาม
คนปกครองหมู่บ้าน
งาม สาธุ สาธุ
ใจซื่อ
แน่สิว่า
เอาตัวไหน
อันใดก็หว่านได้เบิด
เอาหว่านเลย นี่
เอา นี่นะครับคือวิถีประเพณีนะครับ ที่บ้านเฮาได้สืบ
เอาถ่ายเพิ่นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นได้บอก
เป็นวัฒนธรรม
หว่านให้เบิดนี่เด้อ ข้าวปลูกนั่นนะ แต่ว่าอย่าหว่านลงทุ่งนาเด้อ
ลูกหลานเฮาได้
โอ้ย มีฝนตกแล้วบ่สูงเลย
งาม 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 งาม
บอกแล้วว่าอย่าให้เข้า
เยี่ยม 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 เยี่ยม
เป็นการเสี่ยงทายให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะครับ แต่ละครอบครัว แต่ละครอบครัวนะครับ ก็คืออันหนึ่งน่ะ ทางหนึ่งน่ะ คือครอบครัวหนึ่งนะครับ
ได้ ได้
บ้านข้าวจ้ำหรือว่าปราชญ์ชุมชนเฮากำลังเบิ่งอยู่นะครับ นี่คือภาพรวมๆ นะครับ ได้เบิ่งนะครับ หลังจากนี้นะครับก็สิมี
โอ้ ของหัวหน้านี่ก็
หว่านข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกก็คือข้าวปลูกนะครับ แต่ละครัวเรือนเพิ่นก็นำมานำนะครับ เพราะว่าเป็นการ
บ่เงาะดอกงาม
สร้างขวัญกำลังใจนะครับ ก่อนที่ลงทำไฮ่ไถนานะครับ หลังจากที่เลี้ยงปู่ตาแล้ว ส่วนมากพี่น้องมีความพร้อมก็นะครับ ก็เริ่มลงมือนะครับ เตรียมคาบเตรียมไถนะครับ ลงไฮ่ลงนานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ พี่น้องกำลังเสี่ยงทายอยู่ ยังบ่ทันแล้วเสร็จนะครับ บรรยากาศนะครับ มื้อนี้มื้อคืนฝนตกปล่อยๆ นะครับ ฝนตกปล่อยๆ ในเช้านี่ก็อากาศถือว่าดีพอสมควร พอประมาณนะครับ
ได้เนาะนี่เนาะ
เออ ก็สิมีการจุดบั้งไฟนะครับ ฉลองปู่ตานะครับ มีบั้งไฟโบกนะครับ บั้งไฟโบกซื้อนำนายฮ้อยเขามาหาขายนั่นล่ะนะครับ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแบบใหญ่โตอีหยัง ก็เพื่อเป็นประเพณีนะครับ เป็นประเพณี เป็นการอนุรักษ์ประเพณีไว้นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ทางประเพณีนะครับ ของหมู่บ้านชุมชนเฮาได้สืบสานมาดนนะครับ โดยเฉพาะปีนี้ก็สถานการณ์บ่โควิดนะครับ ก็ยังบ่ทันดีขึ้นนะครับ ครับ หลังจากที่เลี้ยงปู่ตาเสร็จนะครับ ก็ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านนะครับ ที่มาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฮู้ว่าประเพณีเลี้ยงปู่ตาบุญเดือน 6 นะครับ มีความสำคัญนะครับ ทุกๆครัวเรือนนะครับ ต้องไปร่วมนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ พี่น้องก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ไปร่วมทุกๆครัวเรือนเลยนะครับ ภาพรวมๆแล้วนะครับ ปีนี้ถึงว่าสถานการณ์โควิดสิรุนแรงอยู่ แต่ว่าพี่น้องก็ไปทุกครัวเรือนนะครับ แล้วก็มีข้าวปลาอาหาร มีไก่ มีเครื่องเซ่นไหว้ครบเบิดทุกอย่างนะครับ ในปีนี้ภาพรวมๆ การเสี่ยงทายคางไก่นะครับ เสี่ยงทายคางไก่ของกวานข้าวจ้ำ หรือว่าปราชญ์หมู่บ้าน ปราชญ์ชุมชนเฮา รวมๆเบิดบ้านนะครับ ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีนะครับ ความเป็นอยู่นะครับ แล้วก็ฟ้าฝน ถือว่าดีทั้งเบิดนะครับ ภาพรวมๆนะครับ ในคลิปนี้ก็มาสรุปให้พี่น้องฟังว่าประเพณีเดือน 6 เดือน 6 มื้อ 6 ค่ำนะครับ การเลี้ยงปู่ตาก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ผู้ชมว่าในเรื่องวัฒนธรรมประเพณีบุญเดือน 6 ประเพณีเลี้ยงปู่ตานะครับ ของหมู่บ้านชุมชนเฮานะครับ ก็เข้าไปติดตามกันนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องรัศมีไทศรีสะเกษนำนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ